สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bed War นั่นเองนะคะ เย้วู้ฮู้ Bed War ไม่เล่นตั้งนานโอ้ยฝีมือตกแน่ๆเลยอ่ะ ทุยฝีมือน่าจะตกนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนานเลยนะช่วงเนี้ย กว่าจะได้มาเล่นเนาะจึ๊บแต่คนสร้างก็เก่งเหมือนกันนะ ไปดูดีกว่าว่าด่านไหนว่างอ้าวไม่มีด่านไหนว่างเลยโอ้ทำไมไม่มีด่านไหนว่างเลยแล้วนี่จึ๊กโอ้โห เอ๊ะดูได้เลย VIP เท่านั้นเหรอ โอ้ my god ถ้าคนจะเต็มขนาดนี้นะ ไปก็ได้เว้ย ออกค่ะ ออกค่ะ ออกอย่างเดียวเอ้ยมาเล่นเซิร์ฟของเราเองก็ได้ปนกันมั่วไปหมด ต้องไปดูกันอ๋อสร้างสระน้ำหรือสวนน้ำสไลเดอร์อะไรก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ ประตูเอามาปนนี่อีก โอ้ตายตายตายโอ้ยไปดูประตูทางเข้ากันเลยแวบแวบไม่ให้เห็นไม่ให้เห็น นี่นะคะ คือสวนสนุกสวนน้ำของเรา ก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ดูนี่ที่หิวเลือดมังกรนะมวบแวบมวบสอนวิธีทำได้นะคะ แต่มันเป็นระเบิดอานุภาพรุนแรงสูงห้ามเราไปตีมันเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวพาทำตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูแต่เราต้องเอา bedrock ไม่ก็ obsidian ครอบไปก่อนนะคะ เอา bedrock มาครอบดีกว่า ปุ๊บปุ๊บระวาง obsidian แค่บล็อกเดียวก็ได้นะคะ มันก็จะได้แล้วนะ แต่มันมีอานุภาพทำลายล้างสูงมากๆเลยไอ้ที่หิวเลือดมังกรนะคะ เราต้องระวัง ไม่ให้มีรูสักรูโอเคก็ถือไอ้แผ่นๆนี้มานะคะ นี่อุ๊ยตาย เกือบไปแล้ว ระเบิดแค่นิดเดียวก็บุญแล้ว ถ้าไม่ครบก็ถือว่าหนักแล้ว เกือบไปแล้วโอเคนะคะ ต้องทำให้สูงกว่านี้เนาะ เพราะว่ามันจะสูงมาจาก obsidian ประมาณ2บล็อกนะคะ ก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีก2บล็อกโอเคทำเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลย เราจะไปใกล้ๆนะคะทีนี้ หมวก ดูนะ นี่ โอ้ยังออกมาข้างนอกได้มึงเทพไปปะ แสดงว่าเราต้องทำแบบ3คูณ3แน่ๆเลย มันถึงจะอยู่ตรงกลางค่ะ แต่นี้เราทำแค่นี้แหละ ทำให้ดู แป๊บหนึ่งนะคะ แบบนี้จะได้ปะวะ แบบ โอเค ก็ทำให้ดูนะคะ สอนวิธีทำมันเอง ขี้เกียจทุบออกอะ ขี้เกียจทุบออกโว้ย ขี้เกียจทุบออกจงเลย เดี๋ยวเราจะไป เล่นไอ้ตัวสไลเดอร์ของเรากันนะคะ หลังจากที่ทุบไปนี่เสร็จ รอดูนะ โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลย โอ้โห แบบ ไปพร้อมกันมากนะคะ แต่ห้ามไปตีมานะ เราจะทำเป็นโหลแก้วปิดไว้อยู่นะคะ เผื่อคนมาดูนะ โอเค ว้าว แต่เล่นในวันฝนตกไม่ดีนะคะ โน นี่ โอ้โอ้โอ้ เปลี่ยน เปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยน เออ ช่างมัน เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ติดกับรถไฟเนาะ ให้คนกดวิ่งแบบนี้ ก็เบี่ยงทางขวานิดนึง ลงไปเลย บุ๋ม บุ๋ม แบบนี้เลยนะคะ โคมไฟเราน่ารักไหม วิธีทำง่ายๆไม่ยากเลย แค่ใช้ไอ้บล็อกตัวนี้นะคะ กับแถบดอกไม้ เนี่ย ทุกคนอาจจะรู้ แต่คนที่ไม่รู้ แล้วก็บอก อ้าว ใครไลน์มา โอ้ ตาย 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 อะไรก็ไม่รู้ โอเค ไปนอนก่อน เอากินยา แล้วก็มีไนท์วิชั่นนี่นะ ทำไมไม่กินวะ โอเค มาเล่นกันเลย โอ้ ไม่อยากเข้าทางเข้าไปดี บินเข้าแม่ง โอเคนะคะ จะมีรถไฟอยู่หนึ่งอัน มาไว้ตรงนี้นั่งเลย ก็เก็บ ไปกันเลย อ้าว โอเค แม่งไปกดอะไรมา นี่ก็ได้ชมไปด้วยบนหลังคาสวนน้ำ นี่ แต่ก็สร้างสูงเหมือนกันนะคะนะ ความรู้สึกเรานะว่ามันสูงเกินไป เดี๋ยวทำไมมีรถไฟสองคันเดียว อ๋อ มีหนึ่งคันนะคะ เรนิโม โอเค ผ่านน้ำ มาเลย นี่ โอ้ อ้าว เอ้า ทำไมมันขาดแบบนี้เนี่ย ทำไมมันขาดแบบนี้ไม่ทราบ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว สงสัยจะเป็นระเบิดวันนั้นแน่ๆเลย เฮ้ย ตะกึบ ตะกึบ ลองเล่นดูนะคะ ไปเลย โอเค นี่จบเรา นี่ ฮะ มีรถไฟสองคันเหรอ แบบนี้เลยนะคะ คุณก็จะได้มาเจอกับการอลังการ โอเค เดี๋ยวเรามาทำโหลแก้วปิดกันดีกว่าดีไหม รู้สึกว่าต้องระมัดระวังเยอะเลยนะนี่ ขอเอาเบล็อกคุมก่อนนะคะ เวลาเกิดปัญหาจะได้ไม่เป็นอะไร โอเค กลัวมากๆเลยนะ เวลาแบบมันระเบิดตูม เป็นกว้างมากเลยนะคะ เคยลองแล้ว โอ้ระยะนี้ต้องระวัง ต้องคุมข้างนอกให้เสร็จก่อนดีไหม ไปคุมข้างในนะคะ ข้างในมัน อันนั้นเกิน มันคุมยาก โอ้โอ้ ต้องทำข้างล่างมาอีก กึ๊บ แต่โดนไหมเนี่ย เลี่ยงดีกว่านะคะ เราเลี่ยงดีกว่า โอเค เชื่อเลยตรงนี้ต้องโดน เปลี่ยนเป็นเบสล็อกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาคุมให้ใหม่ โอเค อาจจะต้องทำเป็นโหลแก้ว ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยน ต้องทำใหญ่ๆหน่อยนะคะ มาดูตอนทำเสร็จนะ ประตูทางเข้าเหมือนมันแย่กว่าเดิมว่ะ เออ ช่างมัน สวยดีนะคะ เหมือนแบบ เฮ้ย เต่าทอยอ่ะ ทำไมมันทอยได้ เออ ความรู้สึกเอาแบบนี้ก็ได้เนาะ แบบนี้มันก็มีประดับแล้วนะ นอ โอ้โห สวยไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ประตูทางเข้าเหมือนแบบ เป็นลูกกวาดก็แล้วกันเนาะ เออ ใช่ใช่ใช่เนาะ ทางเข้า พุ่มไม้ ตึ๊บตึ๊บแบบนี้ดีไหมอ่ะ ก็สวยดีอยู่นะคะ ทำข้างหน้าไปก่อน ข้างหลังอย่าเพิ่งทำ ปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้ ไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็น โอ้โหทำไมด้านนี้มันยาวจังวะ ซูม โอเค จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ แบบนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเบสบอลเนาะ เพราะเบสบอลคนเยอะนะคะ ก็เลยออกมา นะ รู้เอาไว้ด้วย แบบนี้ โอเคปะวะ เออ ก็โอเคอยู่นะ ในความรู้สึกเรานะคะ โอเคอยู่ เออ เนาะดูมีสีสันขึ้นมา เฮ้ยแบ่งแนวว่ะ สวย เดินมาตามทางเดิน ต่อไปว่าจะสร้างอะไรดี ต้องเดินเลี้ยวออกมาเนาะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ อยากให้สร้างอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ ว่าอาจจะเป็นชิงช้าสวรรค์ หรือม้าหมุนหรืออะไรก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาเลยแล้วจะคิดดูนะคะ ว่าต้องสร้างแบบไหนอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ นะ บอกด้วยว่าอยากให้สร้างอะไร จะได้จัดให้ตามใจป๋าทุย ก็จัดให้นะคะ ถ้าบอกมานะคะ อยากให้สร้างอะไรนะ ก็จะทำให้เลยนะ อยากให้สร้างอะไรล่ะคอมเมนต์กันมาเองก็แล้วกันนะคะ เพื่อแบบอย่างสร้างชิงช้าสวรรค์แบบเมื่อกี้ที่พูดไปเนาะหรือจะให้สร้างแบบซุ้มป๊อปคอร์นอะไรประมาณนี้ ซุ้มของกินเอาไว้ที่หลังนะ แต่เราจะให้เลือกเอาว่าจะเอาสวนสนุกอะไรจะเอาเครื่องเล่นอะไรดีต่อจากสองตัวนี้นะคะ นะคอมเมนต์มาด้วยนะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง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 โอเค จะลาวีอะไรนักหนาวะ โอเครางรถไฟ เดี๋ยวรางรถไฟ ขาดค่ะรางรถไฟขาดค่ะแผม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 รางรถไฟขาด โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mew GameCaster นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาซ่อมแซมเองแหละ บ๊ายบาย คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันด้วยนะคะ ไปของจริงนะบาย